ซ้อมๆมามาซ้อมๆมาทำพิธีเรียนทบทวนอีกรอบหนึ่งก็จะเก่งขึ้นนะใครที่อะไรนะ ใครที่ไม่เคยเรียนก็ไม่เป็นไรมีคนมามาคนแรกเลยเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยไปไหนเดี๋ยวดูกัน ไม่ใช่ไม่อันนี้คนแรกอ่ะอันนี้ที่คนแรกเนี่ยแต่มากำลังนั่งกินข้าวอยู่มาคนแรกนะอาจารย์ผมไม่เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยทำได้ไหมโอ้อาตมาชอบแบบเนี้ยคือว่าไม่เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแก้วน้ำคือว่าว่างเปล่าๆเลยนะโอ้โหไม่ต้องเขย่าก็ไม่ดังนะแก้วน้ำมันโล่งมันไม่มีอะไรนะอาตมาชอบแบบนั้นนะถ้าเวลาสอนเนี่ยแต่ถ้าใครเรียนมาเยอะเนี่ยอาตมาก็น้ำชาล้นแก้วละอาตมาต้องเคาะหัวหน่อยนะเอาหม้อมาครอบแล้วก็เคาะ ให้มันออกให้หมดก่อนนะอัดให้เต็มเลยนะนั้นนะไม่ต้องกลัวใครไม่เรียนไม่เป็นถ้าเราเรียนไม่เป็นนะบางทีอาตมาอนุญาตติดตามไปข้างเชียงใหม่เลยอาตมาก็ไม่เก็บอีกแล้วนะ ไปขึ้นไปเชียงใหม่อีกได้นะรอบนี้นะ ฮะ ข้าวก็แพงค่ารถแพงยังไม่เป็นไรนั่งเครื่องไปเลย
โอ้หนักเข้าไปอีก
เลย โอเคนะเราไม่คุยกันเยอะอ่ะอาตมาก็จะโชว์แล้วโอ้แสดงว่าใช้ได้นะเรามาท่าแรกก็จะ อะไรนะ อ่าวัดเช็คส้นเท้าเอาชนเข้าหากัน อ่าเสร็จแล้วก็ อ่ายกขึ้นนะอ่ายกขึ้น อ่ายกขึ้นอ่า อ่าโอเคเสร็จแล้วก็อันนี้ใช้ได้เท่ากันแล้วก็ยกยกหน่อยนะ อืม เขย่าเขย่าเอากดไปหน่อยดูดู อืม อ่าเอาอะไรไม่ดีก็ยกทิ้งไปเมื่อกี้เหยียบแล้วก็ยกทิ้งไปอ่า อ่าปกติลืมน่าจะหัวมาทางนี้เนี่ยนะบังตัวแต่มาเองไม่บังนะได้เนาะแต่มาชอบเพราะถนัดทางขวานะแล้วก็อ่าอะไรเนี่ย ย่อเข่าเหยียดตรงๆนะดึงมานะดึงมาเลยอึ๊บอ่า อ่า ตีน้อยนี่ดูแลสุขภาพดีนะอ่าไปฟิตเนสด้วยกระดูกใช้ได้เลยนะกระดูกตรงมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอออกเสียออกนิดหน่อย เนี่ยเมื่อเมื่อเช้าอ่าอาจารย์อะไรท่านสอนกายภาพบำบัดไปแล้วกระดูกไปแล้วซี่โครงไปแล้วอาจารย์อะไร จำชื่ออาจารย์เราไหม อาจารย์อะไร อาจารย์หมอน้ำสอนกระดูกไปแล้วนะแต่เดี๋ยวจะมาจะ ถอดเสื้อตัวกัน แต่มาจะวันนี้แค่นั้นแหละที่ถอดเสื้อเดี๋ยวแม่พวกเราถอดทุกคนแล้วถ้าถอดเดี๋ยวมาจะโดดตัวก่อนละ ตกใจนะ โอ้โหออกมาแล้วอะไรกระดูกแตกเลยอ่า อ๋อมีแค่อะไรนะยันเก้ายอดไม่เป็นไรไม่ไม่มีสองแถวนะ อ่าโอเคที่จริงอาจารย์ที่เขียนยันเนี่ยเขาก็ต้องหาจุดอะไรนะ เราตมาเคยเจอนะอู้เขาที่เขียนยันเต็มตัวเขามีอะไรนะ มีทฤษฎีและอนาโตมีมันก็จุดสำคัญสำคัญนะนะอ่านี่ก็ทำไมต้องไม่เขียนที่ไม่เขียนตรงนี้แค่เขียนทำไมต้องเขียนตรงกลางเนี่ยมันมีความหมายเหมือนกันที่จริงนะ อ่าอ่ะเมื่อเช้านี่อาจารย์ท่านอาจารย์น้ำอ่าหมอน้ำสอนอะไรนะ สอนอะไรไปอนาโตมีไปแล้วอ่ะกระดูก กระดูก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 คอมีกี่ข้อนะ เจ็ดใช่ไหมอกมีเท่าไหร่ สิบสอง เอว ห้า อ่ะก้นกบ หนึ่ง อ่าก้นกบนี่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็จะยังอยู่ประมาณอะไรนะห้านะถ้าโตไปแล้วมันก็จะติดกันชิ้นเป็นเป็นอะไรนะเป็นเป็นชิ้นเดียวกันนะโอเคต่อไป เรามาดูเรามาดูจุดข้อที่หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงระหว่างนี่เลยนะ สูงที่สุดเลยเนินสูงสุดประมาณที่อะไรนะ อ่า T C เจ็ดนะอ่า C เจ็ดอยู่แต่ ลงมาอีกนะก็จะ T ที่หนึ่งเราตอนต่ำ T ที่หนึ่งอ่าไม่ต้องเข้าใกล้นะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเนี่ย T ที่หนึ่งอ่า T ที่หนึ่งโอเคจุดที่หนึ่งอ่ะต่อไป อ่าเราเห็นไหมโอ้โหนี่ซี่โครงเห็นไหมเห็นไหมปีกไก่ตรงนี้อ่าอันนี้ก็ประมาณ T ที่อ่า T ที่ T ที่เจ็ดอ่าเห็นไหม ระหว่างเจ็ดกับหนึ่งตรงกลางนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น T ที่อะไร ที่สี่อ่าตอนนี้เราง่ายแล้วหนึ่งลงมาเป็นเท่าไหร่ สอง สี่ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ สามสี่ลงมาเป็นเท่าไหร่ ห้า เจ็ดขึ้นไปเป็นเท่าไหร่หก เนี่ยแค่นี้แหละนะอ่านี่อ่าเราพยายามหาจุดข้อข้อหนึ่งข้อข้อหนึ่งข้อสี่ข้อเจ็ดอ่าอ่าเสร็จแล้วลงมาอีกฮึบอ่าเห็นไหมเราเห็นศอกไหมศอก อืมศอกนี่ไหมเขาหมายไว้แล้วอันนี้เป็นขี้แมงงนตรงนี้เอ่อ ตรงนี้อันนี้จะเป็นทีที่ สิบสอง อ่าอันนี้ก็ประมาณเก้านะอ่าทีเก้า ทีเก้าอ่าเจ็ดลงมาเอ๊ะเจ็ดลงมาเท่าไหร่ แปด ใช่ไหมเดี๋ยว แปดใช่เจ็ดลงมาแปดรู้สึกมันจะห่างไปหน่อยนะแปดเก้าลงมาเท่าไหร่ สิบใช่ สิบลงมาเท่าไหร่สิบสองขึ้นไปเท่าไหร่สิบเอ็ด อ่าพูดง่ายระหว่างเจ็ดถึงอันนี้มันจะสูงไปหน่อยนะเมื่อกี้เก้าเนี่ยขึ้นไปหน่อย นะครับก็ประมาณนี้มันจะขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะเจ็ดถึงระหว่างข้อศอกเนี่ยก็ เก้าเจ็ดลงเจ็ดลงมาเป็นแปด อ่าแล้วเก้าแปดเก้าสิบ สิบสิบสองขึ้นไปก็เป็นเท่าไหร่นะสิบเอ็ดอ่าต่อไปเรามาดู ตรง อะไรนะกระดูกเชิงกรานนะกระดูกเชิงกรานอ่าสิบสองข้อนะสิบสองข้อนี่กระดูกเชิงกรานตรงนี้เห็นไหมเราจับตรงนี้อ่าจับตรงนี้ปุ๊บได้ได้ได้ไม่ต้องถอดเยอะเดี๋ยวโป๊ะ ตรงนี้อ่าจุดตรงนี้จะเป็น แอล สี่ นะ แอล สี่ นะ แอล สี่ อ่าขึ้นอ่า แอล สี่ ขึ้นไปเป็น L เท่าไหร่ แอล สาม อ่า แอล สอง อ่าสิบสองลงมาก็เป็น แอล หนึ่ง สี่ลงมาก็เป็น แอล ห้า อ่า เนี่ยนะใครเรียนหมอแผนจีนบ้างนะอ่าจุดอะไรนะ เนี่ยจุดที่ แอล สี่ เนี่ยจะเป็นจุดอะไรนะภาษาจีนนะจุดอะไรนะ อ่าจุดมิ่งเหมือนนะจุดสะดือเนี่ยตรงข้ามสะดือเนี่ยที่เรา อะไรนะเชื่อมมากับคุณแม่ที่ตั้งท้องนะสะดือเนี่ยเนี่ยจุด L เนี่ย แอล สี่ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ แอล สี่ กระดูกไปไหนละเนี่ยดูสิอึ๊บ อึ๊บ โอ้โหแต่มานี่พับได้กระดูก อันนี้ไหมอ่าที่ว่าไหมอันนี้เนอันนี้ แอล สี่ ใช่ไหมจุดมิ่งเหมือนก็อยู่ประมาณตรงนี้แหละ นะจุดมิ่งเหมือนอ่า จุดมิ่งเหมือนมิ่งแปลว่าอะไรนะมิ่ง ชีวิตนะเหมือนแปลว่าประตูนะประตูเลยนะ ประตูชีวิตอ่าจุดนี้สำคัญมากนะสิบ สิบคนนะคนไข้มาหาเราเนี่ยปวดหลังปวดปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นส่วนมากก็จะเป็นตรงไหน อ่าเนี่ยอ่า แอล สี่ แอล ห้า เนี่ยนะกระดูกทับเส้นอะไรเนี่ยเยอะมากเราไม่ต้องไปรักษาอะไรเราแค่ทำแค่กระดูกทับเส้นหรือว่า แอล สี่ แอล ห้า เนี่ยก็พอละแถวเนี้ยนะได้เลยนะนี่ง่ายไม่ง่ายส่วนก็กบนี่ก็ เอส หนึ่งถึง เอส ห้า แล้วก็มือจับไว้ตรงนี้เลยนะตั้งแต่นี้ประมาณประมาณฝ่ามือหนึ่งเนี่ยอ่าแล้วก็ตรงอ่าก้นอันนี้ก็จะเป็น coccyx นะ coccyx ที่นี่ง่ายไม่ง่าย ง่ายแต่เลขการนี่ไม่ค่อยสวยได้เลย อ่ะตอนนี้ใครที่อยู่ในกลุ่มนะขอสักภาพหนึ่งอ่ะเก็บภาพหน่อยนะ แล้วส่งในกลุ่มก็แล้วกันนะอ่า เอาชัดๆถ่ายตรงๆหน่อยใครก็นั่งใกล้ๆนะอ่า ก็ไม่ต้องกลัวไม่ได้นะแล้วถ้าถ้าสิบกล้องเนี่ยมันก็จะชนกันนะเราถ่ายคนเดียวก็พอแล้วนะ เห็นไหมถ้ากระดูกระวางมันก็ประมาณนี้เห็นไหม อ่าถ้าเราตรวจก็ประมาณนี้หรือมา ล่าสุดนี่มีเด็กอายุสิบแปดนะเอาไปเช็คเอ็กซเรย์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ มาโอ้โหตกใจนะกระดูกนี่เป็นตัวเอสโค้งอย่างนี้เลยนะอตอนนี้อยู่ระหว่างการดูแลให้อยู่นะ ก็บอกให้มาก่อนอายุสิบแปดเนี่ยต้องมาให้รีบมาหน่อยเพราะว่าถ้าเกินไปแล้วอาตมาก็ไม่รับรองเหมือนกันอ่าอันนี้กระดูกมันก็จะคดถ้าเจออย่างนี้นะอ่า แต่ปกตินี่เมื่อเช้าสอนไปแล้วไหมกระดูกมันจะแนวมันต้องตรงใช่ไหมถ้าด้านข้างมันก็จะเป็นตัวเอสอะไรนั่นนะโอเคมีเช็ดชู่ไหมมีอะไรเปียกๆไหมแอลกอฮอล์มันลืมไปปากกามันลบไม่ได้ใครเอามันลบมาให้อ่า ก็ไม่ต้องลบไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ฮะ
เช็ดเตียงก่อนได้ไหมยังไม่ได้เช็ดเตียง
อ่า
ได้ไหมตีน้อย
ได้ได้ได้เอามา
ได้ได้
เอามาเช็ดได้ เอามาเช็ดหน่อยเลย
เช็ดเลย
เดี๋ยวเสื้อมันติดอ่า เอาเลยใครก็ได้เช็ดได้พ่นเลย พ่นเลยพ่นเลย
เย็นสะดุ้งเลย
เช็ดเลยเช็ดเลยถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวให้เขาไปอาบน้ำแช่อะไรก็แล้วกัน อ่า
นี่หมอนวดแท้ๆเลยนะ
เนาะโอเค ออกบ้างไม่ออกบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปอาบน้ำหาคนไปถูหลังด้วยก็แล้วกันอ่าอ่าใส่เสื้อตอนนี้อ่า เพราะนั้นมีแอลกอฮอล์ด้วย ถ้าหุ่นอ้วนเกินไปไม่เห็นกระดูกนะจะเห็นแต่ไขมัน แต่นี้พอดีอยู่หาหุ่นอันนี้ อืม โอเค ต่อไป อ่า เมื่อเช้าเรียนทั้งกระดูกอันนี้ไปเมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรนะ เช็คกระดูกไปแล้วใช่ไหม โอเคนะ กระดูกอยู่ตรงไหนนะ ต่อไปเรามาดูว่ากล้ามเนื้อว่าเป็นไงบ้างนะ เราภาษาจีนว่าอะไรนะ ตรงนี้ อ่า ต้าหยีจี้ อ่ะ พูดด้วยกันนะ ต้าหยีจี้ อ่า ตรง ต้าหยีจี้ เนี่ย ตรงนี้ อันนี้เสี่ยวหยีจี้นะ ต้าหยีจี้ อันนี้เสมอ อืม ต้องเรียนภาษาจีนมา ต่อไปคนจีนจะมาหาเราเยอะนะคนไข้ อ่า แล้วก็ดูว่าตรงไหนตึงๆ อ่า อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ กล้ามเนื้อเนี่ย เรา เราคลายไปตามลายกล้ามเนื้อเนี่ย นวดไปตามกล้ามเนื้อเนี่ยเนาะ เรานวดไปดูว่าตรงไหนตึงๆ ตรงไหนตึงๆมากแข็งมาก แล้วก็คลายเยอะหน่อยนะ อ่า ตรงไหน ไม่ตึงไม่แข็งแล้วก็ไม่ต้องนวดมากนะ อ่า อืม โอเคอยู่นะ อ่า ถือว่าสบายสบาย ไม่ตึง อ่ะ ลืมไป แล้วดูเช็คดูว่าขูดมะพร้าวก่อน อ่า ขูดมะพร้าว ใครรุ่นอาตมาเนี่ย หนึ่งเก้าสองห้าหนึ่งหกเนี่ย เจอขูดมะพร้าวอยู่นะ มันใช้ใช้แมวจะกระต่ายเลยนะ อืม ใครเคยขูดบ้าง ถ้ารุ่น รุ่นสองพันนี่น่าจะไม่มีแมวแล้ว มี ไม่มีกระต่าย ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีกะทิแล้ว กะทิกล่องละ เออ ไม่ ไม่มีแล้วนะ เออ ถ้ารุ่นอาตมานี่ยังเคยขูดมะพร้าวอยู่นะ
ขูดไม่ดีก็แบบ
อ่า
มือก็พัง
อืม ขูดไม่ดีก็โดน เดี๋ยวโดนอันนี้ โดนขูดมือ ฟันกัดใช่ไหม อ่า เนี่ย เราเบาๆนะ ล่าสุดนี่เดือนนี้จะมาไปสอนมาสองที่ละ อ่า ที่โรงเรียนพุทธเกษตรกับโรงเรียนบ้านขุนน้ำนะ โรงเรียนพุทธเกษตรนี่เด็กน้อยไปหน่อย ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง สอนเลยท่านอนคว่ำนอนหงายท่านั่งจบหมดเลย สองชั่วโมงครึ่ง สอนจบแจกขนม โอ้โห เด็กมันตั้งใจเรียนมากเลยนะ สอนจบแจกขนม สอนจบเดี๋ยวมันตั้งใจเรียน แล้วก็โรงเรียนบ้านขุนน้ำนี่ยิ่งเร็วเลยประมาณสองชั่วโมง เพราะว่าไปทบทวนให้ ไปฝึกให้เด็กๆตั้งแต่ตัวเล็กๆคือว่าเด็กๆเนี่ย เราบอกอะไรมันทำตามเรามันไม่ อันนี้เล่นไปด้วยทำไปด้วยนะ อันนี้ก็จะเมื่อกี้เราอยู่ด้านข้างเราได้ทีละข้าง อันนี้เราจะได้ ทั้งสองข้างเลยนะ เราก็จะใช้อะไรนะ ส้นมือเรานะ ขูดนั้นนวดนวดเนี่ยมั้ย โอเค ถ้าจะให้มันขลังหน่อยตอนล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการอะไรนะ มีใช้พลังจักรวาลพลังจิตอะไรพลังเชื่อมเลย แล้วก็ใครมีคาถงคาถานะ มีเป่าด้วยตอนนี้อาจารย์เป่าโน่นอันนี้ไปญี่ปุ่นละฮะ ลูกศิษย์อาตมา อาจารย์ไตอะไรนะ ปู่ไตอะนะ เนี่ยที่โอมอะไรนะ ที่ครอบหม้ออะไรนั่นนะ นะ ถ้าเราจะขังๆเนี่ยนะ โอม โยนไปคนข้างๆเลย เอ่อ เพียงนะเป่าคาถาไปแล้ว พุทธังสรณังธัมมังสังฆังหายถ้าใครอยากดังๆก็มีอ่าอ่าอันนี้ขี้หมูขาอมขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่ โยนทิ้งหมดเลยนะใครมีโรคภัยอะไรก็จับโยนไปได้นะแค่นี้อันนี้ก็เราคลายๆแล้วแต่ถ้าเราอยากนวดให้เขานานๆนะที่จริงอาตมาก็ชอบนวดไทยเหมือนกันนะที่นวดไทยเนี่ยเพราะว่านวดนานๆเนี่ยมันโอ้มันสบายแต่ให้คนมาคลึงๆนวดนวดบีบแต่เวลาเราไม่ค่อยพอนะบางทีถ้าไปออกหน่วยเนี่ยบางทีนวดเนี่ยเราไม่ได้เน้นเราไปเน้นเช็คเช็คดูแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะดึงดัดเลยนะอืมโอเคต่อไปท่าต่อไป เราก็จะยกศีรษะขึ้นมาอ่ะมาตะแคงไว้ตรงนี้อืมล่าสุด อ่าอ๋อแล้วก็มือไขว้กันเป็นตัว เอ็กซ์ ใช่ไหม ยกยกย่อเข่านั่งหัวมุมมุมย่อเข่าให้หนึ่งสองสามเก่งไหมไม่เก่งอึ๊บโอ้โห ไม่ใช่คอเขาดังอะไรแต่มาดัง <laughs> สรุปแล้วไม่รู้เขาจัดให้แต่มาแต่มาจัดให้เขาด้วยว่าแล้วนะ เออจริงๆนะบางที ยิ่งเราเป็นคนคุณหมอเนี่ยไม่ค่อยป่วยทำไมถึงไม่ค่อยป่วยไม่รู้เขามีองค์มีเจ้ามีอะไรไม่รู้เขามารักษาเราเรารักษาเขาเขาก็หายนะก็มีเหมือนกันนะบางคนเนี่ยแต่มาล่าสุดเนี่ยไปออกหน่วยที่ลำพูนวันนั้นนะไม่เป็นใช่ลำพูนไหมนึกก่อนที่ไหน อืมออกหน่วยที่ไหนล่าสุดเนี่ย นึกไม่ออกฮะ วันนั้น ฮะ น่าออกสุดเลยไปเห็นลูกศิษย์ของ ของอาจารย์ที่ลาวนะที่อาจารย์ไม่รู้ลูกศิษย์อาจารย์เขาก็จะเอาคอมาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็หักเนี่ยโอ้แต่มาก็เสียวด้วยนะแต่แต่มาก็ให้เขาทำไปนั่นนะ สุดแล้วมันคนไข้นะเดี้ยงไม่เดี้ยงแต่มาก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาก็ว่าเบาดีนะมันก็ทำได้ด้วยนะแต่เราดูก็นึกว่าจริงคอเนี่ยบางทีมันต้ององศามันต้องได้นะต้องถ้าวางผิดเนี่ยอาจจะยอกจากเคล็ดนะอ่าเห็นไหมอันนี้ก๊อปเนี่ยไม่ข้างหนึ่งอ่า ถ้าถ้ามาทางเนี้ยมันจะยืดนะมันจะ บิดมันจะนี่ก่อนแต่ถ้ามาทางเนี้ยมันจะอันตรายเหมือนกันนะมันอาจจะแบบเออมันจะเดี้ยงนะอาจจะเดี้ยงนะอ่าก็พยายามอันนี้อยู่แต่ไม่รู้แต่แต่มาเห็นก็ทำก็เราก็ เขามาอาจารย์ไหนไม่รู้เออไหม อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อย นิ่มไปละนะต่อไปเราก็จะเอาอะไรนะท่าพนมมือนะท่าพนมมือแล้วก็ให้คนไข้อ้าปาก นะ ตรงส่วนเอวนี่ก็ให้เบานิดหน่อยเพราะว่ามันไม่มีกระดูกอะไรนะ ชายโครงมันรองรับนะ อีกทีหนึ่งนะสักสามที โอเคเสร็จละพนมมือต่อไปเป็นท่าอะไรนะ ผีเสื้อ แต่มาถนัดยืนข้างนี้ที่จริงสองข้างก็ได้นะแต่จะที่จริงเราทำข้างเดียวพอนะแต่มาถนัดข้างนี้แล้วก็จะยืนให้เดี๋ยวจะให้ยืนข้างโน้นก่อนดูให้แล้วก็มือไขว้กันเป็นตัว X อ่าแล้วก็หมุนได้ไหมหมุน หมุน เห็นไหม เห็นไหมอ่า อ่า อ่าหมุนให้เป็นทางทิศเดียวกัน อืมเนี่ยเดี๋ยวทางนี้มองไม่เห็นนะที่จริงเรายืนเวลาเราทำยืนทำข้างเดียวพอนะมันเราก็จะหมุนนะ ก็เหมือนกันนะ อะไรนี่เอาแรงๆได้เพราะเป็นหลานตมา เมื่อวานขับรถ เหนื่อยมาทั้งวันเลยนะ เห็นไหมหมุนให้มันทั้งมันอะไรนะ อืมไปทางเดียวกันแล้วก็อ่าแรงๆลงไปแรงๆนะ โอเคคออกต่อไปเรามาเอวแล้ว ยกขาขึ้นอืม ครับยกเอ่อเห็นไหมแล้วก็มาโอบตรงหน้าขานะอย่าไปจับตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะงอนะนะเท้าเราก็เอาเท้าขวาอยู่ข้างในเท้าซ้ายไปด้านหลัง อันนี้มือก็เหยียดให้ตรงๆนะ มือให้กดตรงประมาณ แอล สี่ แอล ห้า เนี่ยนะ ไหมเหยียดให้ตรงๆหนึ่งสองสามอึ๊บ อืม แล้วก็ขยับมาตรงนี้อีกหนึ่งเลย มาตรงนี้หน่อย อืม สักสามสามกำมือพอแล้วนะหนึ่ง สอง สามอ่า จริงๆท่านี้ของไทยก็มีนะแต่ของไทยเนี่ยบางทีเขาจะยืดใช่ไหมยืดอย่างเดียว ยืดเดียวอ่าแต่อันนี้จะเป็นศาสตร์ของจีนนะของจีนเขาจะ เขายืดสุดแล้วปุ๊บเห็นไหมเขาจะอะไรนะอันนี้ก็จะเอามือไว้ด้านบนเนาะมือไว้ด้านด้านบนถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยนะหนึ่งสองสามปุ๊บนี่ โอเคสลับข้าง จะดูข้างหลังบ้าง อ่ะอันนี้ยกมือขึ้นอ่าไม่ใช่ยกมือเข้าไปยกเท้าอ่ะเห็นไหมเท้าก็วาดไปข้างหลัง อ่าเห็นไหมหนึ่งสองสามเหยียดมือตรงๆยืด หนึ่งสองสามอึ๊บ อ่าถ้าเจอหุ่นใหญ่ๆก็ หอบหน่อยนะ ครอบหนึ่งสองสามอึ๊บเห็นไหม อ่าเนี่ยประมาณสักสามฝ่ามือวะ อันนี้เราจัดเฉพาะช่วงเอวนะไม่ต้องเกินอะไรนะ ไม่ต้องเกินไปศอกแล้วนะแค่ประมาณตรงนี้พอหนึ่งสองสามสักสามกำมือก็พอแล้ว อ่ะต่อไปภาษาจีนวันละคำ ภาษาจีนวันละคำอ่ะพูดตามเหยาส่วนท่อง เว่ยจงฉิว อ่ะใครแปลได้บ้างเนี่ย ฮะ ไม่เจ็บไม่หายอ๋อนี่แปลได้รอบรัดดีนะเออเหยาส่วนท่องแปลว่า ปวดหลังปวดเอวอ่าแล้วเว่ยจงฉิวนี่ก็ว่าไปหาจุดเว่ยจงนะจุดเว่ยจงนี่อยู่ตรงข้อพับนี่พอดีใช่ไหม อ่าเหยาส่วนท่องปวดหลังปวดเอวไปหาจุดเว่ยจง ถ้าเป็นหมอฝังเข็มเนี่ยเขาก็จะเอา เข็มมาแทงตรงเนี้ยนะถ้าเป็นหมอกดจุดพวกนะเขาก็จะกดตรงนี้แหละอ่ากดจนแบบว่า เราดูว่าเหงื่อมือออกไหมโอ้ถ้าเหงื่อมือออกนี่ปุ๊บนี่แสดงว่า ใช้ได้ละนะหายปวดแน่ บางทีหรือว่าจะอะไรนะใครที่เปิดมาปุ๊บเนี่ยมีเส้นเลือดขอดแถวนี้นะปุ๊บถ้าเป็นหมอจีนนะเขาจะสะกิดเลือดตรงนี้หรือว่าจะแคปปิ้งหรือว่ายืนเลยถ้าสมัยก่อนเขาให้ยืนยืนตรงๆเนี่ยแล้วก็สะกิดเลือดเมื่อก่อนที่ตมาโดนก็โดนเรื่องเลือดนะนะตอนหลังเลยไม่ได้สอนแล้วนะ ก็เอานี่เลือดให้เลือดสีดำๆที่เป็นขาวเป็นดำๆเอาพุ่งมาเลยนะถ้าพุ่งมาปุ๊บโอ้โหเอวเนี่ย หายทันทีโล่งเบาเลยนะแต่พอดีเราไม่ได้เรียนจีนนะนะไม่เป็นไรเราก็เอาแค่กดจุดพอแล้วนะ อ่าแล้วจะหันหน้าไปทางไหนก็ได้หันหน้าทางนี้ดีกว่านะอ่าตรงนี้นะ อ่ากดไปเลยนะสักสิบวินาที หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอาตมานับเร็วหน่อยนะ สัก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 สามรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าอีกทีนึง หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสิบอ่าปกติถ้าเราเรียนนวดแผนไทยเนี่ยไอ้พวกข้อต่อทั้งหลายข้อพับข้อต่อทุกข้อเลยเนี่ยเขาไม่ให้กดแรงใช่ไหมแต่อันนี้เราก็ ไม่ได้เรียนนวดแผนไทยแล้วเป็นนวดถนอมนะแล้วก็เอาไม่เป็นไรได้อยู่ อ่าแทงเลยอืม โอเคเสร็จแล้วเรามากดด้านในนี่นะ อืมอืม อืม เรามาจับดูนะสองข้างเนี่ยข้างที่ทำกับข้างไม่ได้ทำเนี่ยจะต่างกันนะใครอยู่ใกล้ๆบ้างจับได้ อ่าเห็นไหม ต่างกันไหม ตึงไหม ข้างไหนนิ่มๆข้างนี้นิ่มนะอ่า เห็นไหมบางทีเราถ้าเรานวดกันเนี่ยโอ้โหเราเคลียร์กันนานเลยนะ อ่า ใช่ใช่ จะต่างกันโอเค ต่อไปอ่ากดอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จะมือไหนไว้ก็ได้ กดตรงข้อพับเลยนะที่มันอะไรนะกล้ามเนื้อมันไขว้กันตรงนี้อ่าตรงจุดตรงกลางเลยจะเป็นหลุมมันนะ ตรงนูนๆใช่ถ้านูนๆแข็งๆนะแสดงว่าคนนั้นปวดหลังปวดเอวมากเลยนะคนนั้นมีปัญหาเอวมากเลย อ่ะแล้วก็เสียบ หนึ่งสองสามกดทางนี้หนึ่งสองสามอ่ะทางนี้อีก หนึ่งสองสามอ่า เนี่ยมาจับดูทีเนี่ยเท่ากันเลยไหม ใกล้ๆอ่ะลองมาจับดู อ่า โอเคเรา เราจะสามยกนะยกหนึ่งก็ประมาณมวยนี่อะไรนะสามยกใช่ไหม สามยกนี่ เอ่อพักสองนาทีอ่าต่อยสามนาทีพักอะไรนะ ฮะ พักพักหนึ่งนาทีใช่ไหมแต่ของเรานี่เดี๋ยวเราจะทำกัน หนึ่งรอบนะอ่าหนึ่งรอบหนึ่งรอบคนหนึ่งนอนหนึ่งความเออเขาเรียกว่าไม่ใช่ ครับสลับคู่กันหนึ่งแล้วก็เราก็จะพักยกสัก ห้านาทีสิบนาทีเพราะว่ามีเตรียมอาหารเบรกแล้วก็เราก็จะมาขึ้นท่านอนหงาย แล้วก็จะพักยกอีกนะมันมีบ่ายนี้มีสามชั่วโมงนะคิดว่าประมาณเนี้ยเราจะใช้เวลา นอนคว่ำสักชั่วโมงหนึ่งนอนหงายสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวท่านั่งสักชั่วโมงหนึ่งน่าถึงห้าโมงเย็นพอดีนะดีไหมแล้วก็เราก็จะให้เราพักแล้วก็ทุบๆหน่อยพวกรองช้ำพวกอะไร นะแค่นี้อ่าอันนี้ถ้าเราไปหาไปเที่ยวประเทศจีนไปนวดจีนหรือว่าทุยนาอ้านหมอเนี่ยของอาตมานี่ทำไมถึงเป็นนวดถนอมนะเพราะว่าแกงโฮนะอ่าแกงโฮหรือว่าอะไรนะเอาหลายๆที่มันรวมกันนะมันรวมกันเสร็จแล้วก็ อ่ามันรวมกันเลยก็เป็นเป็นนวดถนอมนะเอาของฝรั่งมาของจีนมาของญี่ปุ่นมาของอะไรมานะเลยก็มาเป็นไม่รู้ว่าเมื่อก่อนอาตมาใช้มาครั้งแรกที่ตำหนักอาตมาจะขึ้นป้ายเลย Chiropractic of Asia ทำมาสองปีถูกสสจไม่ใช่สสจถูกอะไรนะกองแพทย์ทางเลือกที่นี่แหละ ลูกศิษย์อาจารย์วินัยอาจารย์นายโทรไปอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ลบอันนั้นออกนะไม่ลบออกเดี๋ยวเขาจะตามไปที่ตำหนักแล้วนะ เฮ้ยแต่มาก็เลยเหนื่อยแต่มันก็ลบทิ้งไปไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแต่มันก็เปลี่ยนเป็น Chiropractic of Asia เปลี่ยนจากไทยแลนด์นะ Chiro Thailand นี่ไม่เอาแล้วเป็น Chiro of Asia พอ Chiro of Asia แล้วก็ตำหนักจากกระดูกเพื่อสุขภาพตอนหลังก็ทำมาทำมามันไม่ยุ่งละเอาไปมามาปีหนึ่งสี่ก็บอกว่าอาจารย์ต้องลบออกนะอาจารย์ใช้ไคโรไตโลเสียงมาเครื่องขั้นอ่าแต่มันก็ลบออกเองตอนนี้ถ้าเราไปเห็นนะไปหาตำหนักอาตมามีแต่โลโก้นะไม่มีอะไรนะ ไม่มีตัวหนังสือแล้วอาตมาก็ไม่รู้จะใช้ตัวหนังสือไหนตอนหลังที่จริงคนจีนคนสิงคโปร์เนี่ยเคยแนะนำอาตมาว่าให้ตาหลงอ่า จี้สู้อ่าตาหลงจี้สู้เลยอาตมาไม่ยอมใช้ชื่ออาตมานะสิบปีตอนเริ่มแรกๆเนี่ยเขาให้ใช้ชื่ออาตมาอาตมาไม่กล้าใช้สุดท้ายอาตมาก็ไม่รู้จะไปใช้ชื่อใครใช้ชื่อนี่ก็ไปเหยียบตาปูเขาเหยียบตีนเขาเหยียบหัวเขาเหยียบแล้วเฮ้ยเอาไงแม่กลัวชื่อกูเลยกว่าไว้ในตอนท้ายนะก็เหมือนกันพอดีเห็นอาจารย์ศรีไพตอกเส้นอาจารย์โน่นนี่นวดนั่นนะ อ่าแล้วก็เอาทำไมเอาชื่ออาตมาพอชื่ออาตมาก็ชื่อถนอมก็น่ารักดีนะก็อบอุ่นดีอาตมาเลยก็เอาชื่ออาตมาเลยยังไงก็ยังไงใครจะมาทำไมถึงใช้ชื่อนี่อาตมาก็ก็เป็นชื่อกูอะนะพ่อแม่ให้กูมาหรือว่าอะไรก็บอกไปนะไม่ใช่ของใครนะก็คือว่าเป็นสไตล์เราอะไรเราก็แล้วกันไม่เอาไปเอาของไคโลไม่ไปเอาของจีนไม่เอาของอะไรละนะที่จริงชื่อมันก็แล้วแต่เราจะไปตั้งใหม่นะไม่แน่ต่อไปเป็นนวดถนอมสุขภาพเดี๋ยวต่อไปก็เป็นนวดอะไรนะ ออมสวยแล้วก็นวดอะไรไปไม่เป็นไรหรอกนะชื่อเนี่ยอาตมาไม่ได้ฟิกนะว่าเราเรียนจบไปแล้วเราจะไปดัดปงดัดแปลงเปลี่ยนชื่ออะไรนั่นเป็นอะไรนะตามพวกเราชอบนะไม่เป็นไรนะโอเคพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วโอเคเสร็จแล้วเมื่อกี้ลืมไปแล้วก็ตบหลัง อ่า ที่ตบหลังบางคนที่นวดประเทศต่างประเทศเอ๊ะทำไมคุณนวดนวดเสร็จแล้วครับคือมาตบเนี่ยเขาว่าเรียบร้อยแล้วไปจ่ายสตังค์ ใครยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้โอน ห้าพัน บาท โอน ห้าพัน บาทก็เดี๋ยวได้รับใบประกาศนะเพิ่มไปอีกสี่ร้อยได้ภาษาอังกฤษนะ ถ้าไม่เพิ่มก็ไม่ได้นะโอเคเสร็จละลุกมาได้ละอ่ะ จับคู่กันเลยที่เรานั่งเมื่อกี้กลับไปอ่ะอะไร